เมื่อเลือดไม่ได้ข้นกว่าน้ำศึกสายเลือด Gucci บนมรดกแฟชั่นเมื่อคนในตระกูล Gucci ไม่ได้บริหารอีกต่อไป จากพนักงานยกกระเป๋าในโรงแรมเล็กๆ เมืองลอนดอน กุชชิโอ Gucci นะครับได้เก็บแรงบันดาลใจจากความหรูหราของแขกผู้ดีมาหล่อหลอมเป็นแบรนด์ Gucci ในปี 1921 ที่เมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีครับด้วยความมุ่งมั่นและรสนิยมอันประณีตนะครับ เขาได้ปั้นแบรนด์กระเป๋าเดินทางให้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความโก้หรูและสง่างาม จนได้ก้าวสู่เวทีโลกและกลายเป็นตำนานแห่งแฟชั่นระดับสูงครับ และเมื่อกุชชิโอเสียชีวิตลง มรดกที่เขาทิ้งไว้ไม่ได้มีเพียงแค่แบรนด์ระดับโลกเท่านั้น แต่ยังรวมถึงลูกชายทั้ง 3 คนที่ไม่มีวันประสานรอยร้าวได้เลย อัลโด วาสโก และลูดอฟ ต่างแย่งชิงการควบคุมธุรกิจภายในของครอบครัว ทุกคนต่างเชื่อว่าตนเองคือผู้กอบกู้ที่แท้จริง แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาทุกคนต่างเป็นผู้บ่อนทำลายด้วยความโลภ ความแค้นและความไม่ไว้ใจกันเอง โดยมหากาพย์ศึกสายเลือดเริ่มลุกลามเมื่อลูกชายของอันโดนะครับคือมาริชิโอ Gucci ซึ่งเป็นหลานชายของผู้ก่อตั้งเข้าสู่เกมอำนาจในยุค 80 ด้วยความทะเยอทะยานมาริชิโอนะครับปลดพ่อของตัวเองออกจากบริษัทฟ้องร้องพี่น้องของพ่อไล่ญาติญาติออกไปทีละคนโดยอ้างว่าเพื่อรักษาชื่อของแบรนด์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาถูกโดดเดี่ยวและขาดซึ่งพันธมิตรในสนามธุรกิจนี้ ท้ายที่สุดในปี 1993 นะครับมาริชิโอยอมขายหุ้นทั้งหมดให้กับ Investcorp ซึ่งเป็นกลุ่มทุนนะครับจากบาเรน สิ้นสุดการบริหารของคนในตระกูล Gucci อย่างสมบูรณ์ และอีกเพียง 2 ปีต่อมาเขาถูกลอบสังหารกลางเมืองมิลานโดยมือปืนรับจ้างนะครับ ซึ่งภายหลังก็มีการสอบสวนพบว่าภรรยาเก่าของเขาคือปาติเซีย เลจานีนะครับอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สะเทือนโลกครั้งนี้ด้วยแรงผลักดันความแค้นและความโลภ ศึกสายเลือดของ Gucci กลายเป็นนิทานสอนใจของโลกแฟชั่นว่า เมื่อเลือดไม่ได้ข้นกว่าน้ำมรดกก็กลายเป็นเชื้อเพลิงแห่งหายนะ ความร่ำรวยไม่อาจซื้อความรักได้ และชื่อเสียงก็เช่นกัน ไม่อาจเยียวยารอยร้าวในตระกูลได้ วันนี้นะครับ Gucci อยู่ภายใต้ของเครือ Kering Group โดยมี Creative Director มือฉมังมาสร้างภาพลักษณ์ใหม่ ขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จระดับโลกอีกครั้ง โดยมีคนในตระกูลของ Gucci กลับกลายเป็นเพียงตัวละครในประวัติศาสตร์ ที่ไม่ได้อยู่แม้แต่ริมเวทีของแบรนด์ที่บรรพบุรุษของพวกเขาเป็นผู้ปลุกปั้นขึ้นมาครับ สุดท้ายแล้ว Gucci คือแบรนด์แฟชั่นอันยิ่งใหญ่ แต่ตระกูล Gucci กลับกลายเป็นเรื่องเตือนใจว่า มรดกไม่อาจสืบต่อได้หากหัวใจเต็มไปด้วยความแค้นมากกว่าความรัก สนับสนุนรายการโดยชีวิตตา ปวดเมื่อยนึกถึงชีวิตตา